สำหรับค่าสินไหมทดแทนอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามีปัญหาในการเรียกร้องกันมากนะครับเพราะว่าบางทีผู้เสียหายก็ เรียกเป็นจำนวนมากเกินไปนะครับ นั่นก็คือค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้เป็นค่าเสียหายในกรณีที่บุคคล ใดบุคคลหนึ่งนะครับถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงแก่ความตายจะบาดเจ็บมากบาดเจ็บน้อยก็ว่ากันไปตามความร้ายแรงของคนทำแล้วปรากฏว่าคนที่ถูกทำร้ายนะครับเป็นคนที่ต้องประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว อ่าเราก็ต้องมาดูว่า คนที่ถูกทำร้าย ประกอบอาชีพอะไรนะครับศาลก็จะให้ตามหลักฐานตามความเป็นจริงนะครับซึ่งก็หมายถึง บุคคลนั้นประกอบอาชีพที่มีหลักฐานชัดเจนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น คนถูกทำร้ายที่เป็นนัก นักเรียนน้องๆหนูๆที่ยังไม่ได้ประกอบอาชีพ มักจะเรียกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วจะเรียกกันยังไง นะครับ ในกรณีที่เป็นลูกจ้างรายเดือนนะครับก็ไม่มีปัญหาเอารายเดือนมาหารจำนวนสามสิบนะครับก็จะได้เป็นรายวัน ว่า ในแต่ละเดือนนั้นเมื่อมาเอาเงินเดือนมาหารจำนวนวันแล้วจะเหลือวันละเท่าไหร่ ก็สามารถเรียกได้เท่านั้นแต่ท่านก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอาสลิปเงินเดือน เอาหลักฐานการจ้างงานของบริษัท ของร้านค้า ไปแสดงต่อศาลแล้วในกรณีที่เป็นลูกจ้างรายวันล่ะจะทำยังไงนะครับ ลูกจ้างรายวันถ้าสามารถมีสลิปเงินเดือนมีหลักฐานการรับเงินจากนายจ้างประการอื่นก็สามารถเอาไปแสดงต่อศาลได้ แต่มันจะมีปัญหาหลายคนที่เป็นกรรมกรหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ว่าไม่มีหลักฐานการจ้างงานเป็นรายเดือน จะทำยังไงนะครับศาลก็จะไปหยิบเอา จำนวน ค่าจ้างแรงงานที่ถูกประกาศใช้ในของแต่ละจังหวัด นะครับอย่างถ้าใครอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกก็จะไปดูว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่นายจ้างจะต้องจ่ายตามกฎหมายนั้นเท่าไหร่ ศาลก็จะสั่งให้ตามนั้นนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจกันว่า ถ้าท่าน ถูกทำร้ายแล้วก็ขาดประโยชน์ทำมาได้ควรจะเรียกร้องเท่าไหร่ ถ้ายังไม่เข้าใจปรึกษาได้ที่สำนักงานอัยการทุกจังหวัดนะครับ